สนแดงที่รอเราอยู่นะคะ อันนี้ก็แน่นอยู่จ้ะ นี่ ข้างล่างก็ยังบ่ค่อยจีเหลืองปันใดได้อยู่จ้ะ ของแสบ ของแสบจังใดก็ได้ อุ้ยลูกน้อยๆงามๆทุกคน ลูกน้อยๆเพิ่งโผล่ก็มีจ้า สนแดงน้อยน่ารัก เอา เอา น่ารักบ่จ้ะ อันนี้ก็หวานจ้ะ โอ้แต่ว่าก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะบ่เอาจ้ะ เริ่มเหลืองแล้ว รอเก็บอีกแล้วจ้ะ โอ้ยมันเสียเบิดแล้วบ่จ้ะเนี่ย เกิดเป็นพุ่มอุ้มตุ้มอุ้มตุ้ม คักขนาด เกิดลาย เอาแต่ดอกดีๆไปจ้ะ ถังก็เต็มจ้ะได้ใส่ถุงเอาแล้วบัดนี้ ได้ใส่ถุงเอา มีแต่ดอกอวบๆงามๆแล้วจ้ะ ไม่เห็นเยอะ หนูก็อยากเห็นน้อยๆ <laughs> มาค่ะ เราก็จะตัดเห็ดผึ้งหัวแดงให้เพื่อนๆดูนะคะ ของแซ่บของอร่อยค่ะ ไม่มีหนอนนะคะ อันนี้ก็แน่นแน่นทุกคน ดูความขาวโอ้ยโอ้ยเขา ขาวคักค่ะ แข็งปกปกนะคะ ได้แล้ว มาดูลูกน้อย ลูกน้อยก็หัวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราเอาไปกินนะคะ ของแซ่บ ของแซ่บบ่จำเป็นต้องสวยจ้ะ ได้เบิดถ้าสดชื่นนะจ๊ะ ดอกน้อยๆนิดๆ อันนี้ก็ดอกน้อยๆจ้ะ อันนี้ก่อนตอนที่แรกคิดว่าแต่หัวแดงบ่แม่นหัวแดงจ้ะ หัวน้อย อันนี้น่ะ จ้ะกำลังงาม อันนี้ก็กำลังแกงหวานจ้ะ งามๆจ้าได้แล้วบัดนี้